ฮึบไว้แม่ เมื่อลูกกรี๊ดกลางห้าง ใจเย็นก่อนนะแม่แม่ๆแทนที่จะใช้การ time out ลองเปลี่ยนเป็นวิธี time in ทำให้พฤติกรรมก้าวร้าวของเขาลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่แล้ว นักจิตวิทยาพบว่าการใช้ Time In คือนวัตกรรมการเลี้ยงลูกที่ให้เด็กอยู่กับผู้ปกครองในสถานการณ์ที่สงบและปลอดภัย สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมแย่ๆของเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ การวิจัยเผยว่า Time In ช่วยกระตุ้นการเชื่อมโยงทางอารมณ์ และปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูก องค์กรไม่แสวงหากำไร เช่น เอ เอช เอ Parenting ยืนยันว่าการใช้ Time In มีศักยภาพในการลดพฤติกรรมก้าวร้าว เนื่องจากมันช่วยให้เด็กเข้าใจและจัดการอารมณ์ได้ดียิ่งขึ้น วิธี Time In คือการที่เด็กได้รับการปลอบประโลมจากผู้ปกครอง จะทำให้รู้สึกปลอดภัย และมั่นใจในความรักอย่างแท้จริง ใครจะคิดว่าแค่เปลี่ยนมุมมองนิดเดียว จะช่วยให้ครอบครัวมีความสุขและเข้าใจกันมากขึ้น แม่ทุกคนฮึบไว้ได้ แต่อย่าฮึบคนเดียว กดติดตามไว้นะคะ